เราจะมาพยากรณ์ดวงประจำวันอังคารที่ สี่ เมษายนให้กับผู้ที่เกิดทั้ง เจ็ด วันนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มกันที่วันจันทร์เลยนะคะว่า มีความเป็นไปยังไงนะคะในวันอังคารนะคะค่ะส่วนของคนที่เกิดวันวันจันทร์นะคะการเงินของเขาเนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่เขาบอกว่าต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะอาจจะมีเรื่องไม่สบายใจนะคะแล้วก็เรื่องการงานเนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่ยังยังไปต่อได้ยังไม่เป็นไรนะคะแต่ก็ให้ระวังเรื่องเอกสารนิดนึงนะคะมันอาจจะติดขัดบ้างแต่ก็ยังยังพอที่จะราบรื่นส่วนเรื่องของความรักก็ถือว่า เอ่ออย่าไปซีเรียสนะคะกับคำพูดของเขานะคะเรานิ่งๆไว้ทุกอย่างมันก็จะดีเองนะคะเฉยๆอยู่เฉยๆนะคะเพราะถ้าเราไปยัดเยียดความรักให้เขาเขาก็จะวิ่งหนีเรานะคะใจเย็นๆนะคะส่วนเรื่องสุขภาพสุขภาพถือว่ายังยังโอเคอยู่ยังไม่มีปัญหานะคะยังไปได้ต่อนะคะ อาจจะนิดนึงอาจจะแบบนอนไม่ค่อยหลับเท่านั้นเองนะคะอ่าสำหรับท่านที่เกิดวันอังคารนะคะอ่า ประจำวันอังคารก็คือเพื่อง่ายเรื่องการเงิน นะคะการเงินถือว่าเป็นอะไรที่เขาเรียกว่าเหมือนกับว่าจับแพะชนแกะหน่อยนะคะในวันนี้นะคะเพราะนั้นก็ถามว่าสำเร็จไหมสำเร็จนะนะคะส่วนการงานเนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่เขาเรียกว่าได้อาจจะได้เงินจากส่วนรวมมานะคะการงานเนี่ยหมายถึงว่าเขาเรียกว่าเหมือนกับว่าการต่อเนื่องของการเงินที่จะได้นะคะการงานการติดต่อที่ส่วนรวมหรือสังคมรอบนอกเนี่ยถือว่าเป็นความสำเร็จของตัวเรานะคะส่วนเรื่องของความรักก็ถือว่าไม่เสียถือว่า happy ending นะคะถือว่ามีคำพูดหวานๆมีความสุขนะคะส่วนเรื่องของคำว่าสุขภาพ สุขภาพก็ถือว่ายังเป็นอะไรที่ต้องระวังเรื่องภูมิแพ้หน่อยนะคะอาจจะแพ้อะไรง่ายๆสักนิดหนึ่งนะคะอ่ะสำหรับวันต่อไปเลยคือสำหรับคนที่เกิดวันพุธนะคะคนที่เกิดวันพุธเกี่ยวกับเรื่องของการเงินเนี่ยการเงินถือว่ายังมีเอ่อเขาเรียกว่าพลังนะคะพลังการดูดเงินเข้ามาได้ไม่ยากนะคะก็เรียกว่าดูดเงินจากคนรอบข้างเอาง่ายๆนะคะการเงินก็คือได้เงินจากคนรอบข้างมานะคะส่วนเรื่องของคำว่าการงานการงานก็ถือว่ายังมียังมีเรื่องของคำว่าเขาเรียกว่ามีการต่อรองเกิดขึ้นนะคะแต่ถามว่าเราก็ยอมยอมเข้าไปเถอะนะคะความสำเร็จจะได้เกิดนะคะตรงนี้นะคะส่วนเรื่องของความรักความรักถือว่าอ่าเป็นช่วงของคำว่าเขาเรียกอะไรเหมือนกับมีการต่อรองไม่เข้าใจกันอะพูดกันคนละภาษานะคะส่วนเรื่องสุขภาพเนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่ระวังเขาเรียกว่าเหมือนกับแบบอุบัติเหตุ นะคะระวังมากเลยนะอุบัติเหตุนะคือถ้าอะไรก็รีบเข้าห้องน้ำก่อนนะคะอย่าไปรอว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวไม่เป็นไรนะคะเรียบร้อยแน่นอนเลยนะอุบัติเหตุทันทีเลยนะคะสุขภาพนะคะเกี่ยวกับท้องนะคะอ่าสำหรับท่านที่เกิดวันพฤหัส นะคะเกิดที่เกิดวันพฤหัสอ่าการเงินเนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่เขาเรียกว่าเหมือนกับ ได้เงินจากจากเขาเรียกว่าจากคนใกล้ตัวเขาเรียกว่าคนใกล้ชิดนะคะหรือผู้ใหญ่อย่างเงี้ยค่ะผู้ใหญ่ของสามีหรือผู้ใหญ่ของคนในครอบครัวก็ถือว่าได้นะคะส่วนเรื่องการงานเนี่ยก็ยังมีอะไรที่เราจะต้องเขาเรียกว่าเหมือนกับมีการจัดเตรียมอะไรที่มันจะต้องอ่าเขาเรียกว่าเหมือนกับว่าเตรียมรับสภาพในสิ่งที่เขาเรียกว่าเหมือนจัดเปลี่ยนแปลงอะไรเงี้ยเกิดขึ้นนะคะในวันนั้นอาจจะอ่าลกไปนิดนึงจัดสมัยนะคะส่วนเรื่องของความว่าความรักนะคะความรักถือว่าไม่เสียนะเขาบอกว่าความรักถือว่าเขาบอกว่าเหมือนกับว่าจะมีคนมายัดเยียดความรักให้นะคะถือว่าแฮปปี้ขึ้นนะใจเย็นๆนะคะส่วนเรื่องของคำว่าสุขภาพสุขภาพตรงนี้เนี่ยมันเหมือนกับว่า อย่าอั้นปัสสาวะนะคะดาวตัวนี้มันถือว่าทำให้เราแบบว่าเขาเรียกว่าปวดท้องนะคะเดี๋ยวติดเชื้อง่ายๆนะคะอืมนะคะอ่ะสำหรับท่านที่เกิดวันศุกร์นะคะวันศุกร์ การเงินนะคะการเงินถือว่ามันตกคำว่านี่ค่ะมันตกคำว่ามรณะอาจจะต้องเอาเงินเก่าๆออกมาใช้ละนะคะเพราะว่ามันมีความเสียหายเกิดขึ้นนะคะก็คือพูดง่ายๆว่าอย่าเพิ่งวันนี้อย่าเพิ่งไปหวังเงินข้างหน้าหรือเงินในอนาคตเลยเอาเงินที่มีอยู่เอามาใช้ก่อนแล้วก็ประหยัดใช้หน่อยนะคะส่วนเรื่องของคำว่าการงานการงานถือว่ามันจะมีอะไรที่เขาเรียกว่าส่งผลมาให้นะคะจะบอกว่าอะไรป่ะจะบอกว่าตอนเช้าเนี่ยเดี๋ยว คุณตื่นมาปุ๊บคุณสวดมนต์สักนิดนึงงานของคุณในวันนั้นก็ถือว่าจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นได้นะคะส่วนเรื่องของความรักความรักของคุณถือว่า เขาเรียกว่าแปรปรวนนิดนึงนะคะคุณอย่าไป ซีเรียสเลยนะคะถือว่าคุณก็ถือว่าเก่งที่สุดแล้วนะคะในเรื่องของความรักไม่ต้องให้ใครสอนหรอกนะคะคุณชนะอยู่แล้วนะคะส่วนเรื่องของคำว่าสุขภาพ นะคะสุขภาพตรงนี้ถือว่า ดาวตัวนี้มันมีมีเกี่ยวข้องกับเรื่องของคำว่าอาจจะมีเรื่องของคำว่าไปชนอะไรง่ายๆหัวเราศีรษะเราค่ะอาจจะต้องระมัดระวังนะไปชนตรงนั้นตรงนี้เดินดีๆไม่ใช่แบบว่ามัวแต่คุยคุยคุยหันมาเจอเสาไฟฟ้าอย่างเงี้ยชนอะไรเงี้ยนะคะป้ายรถเมล์อะไรเงี้ยนะคะหรือว่าชนอะไรที่ในออฟฟิศได้ <coughs> นะคะตรงนี้ต้องต้องระมัดระวังให้มากๆนะคะ <coughs> สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์ นะคะคนวันเสาร์เนี่ยเรื่องของคำว่าการเงิน การเงินคนวันเสาร์ถือว่า มีมีความสำเร็จนะในการรอคอยเรื่องการเงินจากเพื่อนนะคะการติดต่อกับเพื่อนได้แน่นอนนะคะเพื่อนที่อายุแก่กว่านะไม่ใช่เพื่อนที่อายุอ่อนกว่าเพื่อนที่อายุแก่กว่าเนี่ยถือว่าจะมีพลังเรื่องของการการได้เงินจากเขานะคะส่วนเรื่องของการงานเนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่เขาเรียกว่า มีช่องทางเพิ่มนะคะได้ connection เพิ่มนะคะการจัดการอะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่าเออโอเคขึ้นกว่าเดิมนะคะส่วนเรื่องของความรัก ถือว่าเป็นอะไรที่อย่างที่บอกมีเงินความรักก็มานะคะแต่ถ้าความรักไม่มาเพราะเราไม่มีเงินเราก็ต้องวาดฝันนิดนึงนะคะความรักมันถึงจะมาง่ายๆนะคะตรงนี้นะคะส่วนเรื่องของคำว่าสุขภาพ สุขภาพของตัวคุณเนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่เขาเรียกว่า แขนอะ แขนข้างซ้าย อาจจะแบบว่ามันเอี้ยวแล้วมันเส้นมันตึงอะนะคะมันอาจจะทำให้คุณรู้สึกแบบเอ้ยมันมีอะไรเกิดขึ้นเนี่ยไม่ค่อยโอเคซีกซ้ายเลยนะทั้งแขนทั้งขาดีกว่านะคะจะบอกว่าซีกซีกซีกแขนอย่างเดียวมันอาจจะไม่ใช่เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องระวังเรื่องการเดินเดินเตะหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะตรงนี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็ต้องระมัดระวังนะคะ อ่ะทีนี้ก็มาถึงคนที่เกิดวันอาทิตย์ <coughs> เงินของคนที่เกิดวันอาทิตย์พลังยังอยู่นะพลังการเงินก็ยังถือว่า เงินร้อนๆอย่างเงี้ยได้ง่ายๆไวๆยังมาอยู่นะคะแต่ถ้าเกิดว่าเงินเย็นๆไม่มาหรอกนะคะถ้าเกิดเอ้ยเนี่ยได้แน่นอนอย่างเงี้ยไม่ได้แต่ถ้าเกิดว่ามาร้อนๆอย่างเงี้ยเป็นเงินร้อนๆอย่างเงี้ยนะคะวิ่งเข้ามาวิ่งมากระทบคุณเลยนะคะคุณหยิบใส่กระเป๋าทันทีนะคะส่วนเรื่องของคำว่าการงาน การงานก็ยังถือว่ามี บริวารช่วยเหลือนะคะบริวารช่วยเหลือเพื่อนรุ่นน้องนะคะก็คือถือว่าแบบว่าเออช่วยทำให้คุณสำเร็จได้ไวนะคะตรงนี้คุณอย่าไปกังวลมากนะคะถือว่าไม่มีปัญหาเรื่องคำว่าการงานนะคะ อ่าแล้วก็ส่วนเรื่องของคำว่าถ้าเกิดว่างานมันติดคุณก็ไปบนซะเพราะว่าในดวงดาวของคุณเนี่ย อ่ามันจะมีเขาเรียกว่าเหมือนมีช่องทางช่วยให้คุณสำเร็จได้เร็วหรือไม่คุณก็สวดมนต์ก็ได้นะคะส่วนเรื่องของคำว่าความรัก ดาวความรักของคุณเนี่ยก็ยังมีพลังเลยมีพลังรักซ้อนอยู่เลยนะคะเพราะนั้นคุณก็จัดสรรดีๆอย่าไปซ้อนกับใครเขาเลยนะคะมันทำให้คุณเสียเปล่าๆเดี๋ยวคุณก็จะไปกลายเป็นไม่มีใครมารักคุณนะนะคะความรักของคุณเนี่ยร้อนแรงเกินเหตุนะคะอืมส่วนสุขภาพสุขภาพช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังเรื่อง เขาเรียกอะไรอะ ระวังเรื่องเขาเรียกอะไรความคำพูดที่มันแบบเขาเรียกว่าเหมือนว่าพูดอะไรไม่ได้คิดอะ ทำให้โดนตบปากง่ายๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็ต้องระมัดระวังแล้วก็ระวังเรื่องระบบฟันในปากนะคะแล้วก็เขาเรียกว่าเหมือนกับว่าทานอะไรที่มันไม่ไม่ไม่ ไม่ได้ช่วยทำให้สุขภาพคุณดีคุณก็ยับยั้งชั่งใจหน่อยนะคะนะคะตรงนี้ก็ถือว่าดูดวงทั้งเจ็ดวันก็เรียบร้อยแล้วนะคะ